สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับก็วันนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและก็มุมมองการวิเคราะห์ของทางช่อง aconztv กันต่อเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่ง PlayStation นะครับทางฝั่ง PlayStation ก็มาต่อกันเลยกับอุปกรณ์ที่เรียกว่าร้อนแรงกันอยู่ในเวลานี้นะครับกับ playstation portal เพื่อนๆก็ต้องอย่าเบื่อกันหน่อยนะครับอย่าเบื่อนะครับก็เพราะว่าตอนนี้มันก็มีประเด็นหลายๆอย่างเนี่ยได้ทำให้มีการพูดคุยหรือว่ามองไปถึงทิศทางอนาคตของทาง PlayStation กันเลยก็ว่าได้นะครับเกี่ยวกับตัวบริการต่างๆนะครับในด้านของการเล่นเกมนะครับว่ามันจะมีรูปแบบของการเล่นเกมอะไรใหม่ๆออกมาให้พี่น้องชาวเกมเมอร์เนี่ยได้สัมผัสกันไหมนะครับได้สัมผัสกันไหมนะครับก็หลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยก็ได้ทำการสัมผัส เจ้าตัว playstation portal มาแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทยนะครับที่ได้สัมผัสและก็ใช้งาน playstation portal มาแล้วเหมือนกันนะครับอย่างตัวในคลิปที่พูดคุยกับทางคุณต่อนะครับที่เป็นคนไทยอยู่ที่อเมริกานะครับก็เรียกว่าโอ้โหคุยกันอย่างยาวนานเลยนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกับรับชมย้อนหลังกันได้นะครับหรือจะเป็นล่าสุดเลยก็อย่างเช่นทางคุณต้นนะครับที่เป็นเกมเมอร์ชาวไทยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็ ซื้อเจ้าตัว playstation portal เนี่ยมาจากต่างประเทศนะครับสั่งมาจาก eBay เลยนะครับก็ได้มาทำการพูดคุยแลกเปลี่ยนหลังจากที่ได้ลองสัมผัสใช้งานเจ้า playstation portal กันแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ซึ่งตัวคลิปนี้เพิ่งอัพไปเมื่อวานเองนะครับเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับก็เรียกว่าพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทยหลายๆคนตอนนี้ ก็น่าจะเริ่มที่จะมีฮาร์ดแวร์อุปกรณ์เสริมของ PlayStation ห้า ตัวนี้ เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนคนไหนที่ยังรอคอยเครื่องศูนย์ไทยนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวราคานะครับก็คาดว่าคงปีหน้าแหละนะครับก็คงจะมีวางจำหน่ายกันในบ้านเรานะครับในบ้านเรานะครับแต่พอผมเอง ได้ทำการ พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ตัว playstation portal หรือหรือว่าจะเป็นตัวเราเองนะครับที่ได้สัมผัสมันมาแล้วเนี่ย ก็ต้องอทำให้หยุดคิดเลยนะครับว่า PlayStation หรือว่าทาง Sony เองเนี่ย ไม่น่าที่จะปล่อย การเล่นเกมแบบพกพา ออกไปจาก แบรนด์ของ Sony อ่าแบรนด์ของ PlayStation แน่นอนนะครับผมมองแบบนั้นนะอ่าผมมองแบบนั้นเลยนะครับหลังจากที่ได้ลองสัมผัสเจ้า playstation portal แล้วนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยที่ได้ใช้งานนะครับเพราะว่าตัวฟังก์ชันการทำงานต่างๆของตัว Portal เนี่ย มันเหมือนกับคล้ายๆเป็นการโยนหินถามทาง หน่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้โยนหินทางถามทางหรอกเขาอาจจะแบบมีตัวผลิตภัณฑ์ที่คาดเอาไว้ ว่าจะมี เป็นตัว ระดับโปรเลยนะครับเหมือนกับตัว Portal เนี่ยยังเป็นตัวอ่ายังเป็นตัว เหมือนกับ ลองตลาดก่อนไหมนะครับเอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นกันก่อนว่าเอ้ยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ชิ้นนี้ มันทำงานได้แบบนี้นะอ่าการสตรีมมิ่งหรือว่าการใช้การ remote play เล่นเกมบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยมันทำงานได้แบบดีเยี่ยมนะครับดีเยี่ยมนะครับอ่าแทบจะไร้รอยต่อเหมือนกับเพื่อนๆกำลังเล่นบนหน้าจออ่าสมาร์ททีวีอยู่เลยได้เหมือนกันนะครับได้เลยเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้เหมือนกับว่าเป็นการปล่อยโชว์ของให้เพื่อนๆดูก่อนในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจแต่อาจจะไม่ได้มีความว้าวอ่าแบบชัดเจนมากสักเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมว่าในตลาด วงการวิดีโอเกมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับกับการเล่นเกมแบบแนวสตรีมมิ่งหรือว่าการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming แบบจ๋าๆเลยนะเพื่อนๆนะอ่าสำหรับพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทยที่ยังมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีการเล่นเกมในอนาคตหรือว่ายังเป็นเทคโนโลยีของการเล่นเกมแบบใหม่อยู่เนี่ย อาจจะต้องบอกเพื่อนๆแล้วว่ามันใช้คำนั้นอาจจะไม่ได้แล้วนะอ่าเพราะว่าในช่วงเวลานี้การเล่นเกมแบบสตรีมมิ่งหรือว่า Cloud Gaming แบบจ๋าๆเลยเนี่ยจะบอกว่ามันเริ่มที่จะเข้าใกล้เพื่อนๆเนี่ยมากขึ้นทุกๆวันนะครับมากขึ้นเพื่อนๆทุกๆวันแล้วก็ผมเองก็เคยเอาการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming ของทาง NVIDIA ที่ชื่อว่า GeForce Now เนี่ยมาให้เพื่อนๆเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าโอ้โหมันแบบลื่นไหล ไหลรอยต่อจริงๆนะครับเพราะตัว latency เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่อยู่ในความหน่วงเนี่ยต่ำต่ำนะครับมันก็เลยทำให้การเล่นเกม แบบ Cloud Gaming เนี่ยที่ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูงๆเนี่ย มันมีความลื่นไหลแบบตอบสนองได้อย่างทันทีนะครับได้อย่างทันทีนะครับขอแค่เพื่อนๆมีตัว Smart ที วี แบบผมที่ใช้ แอล จี ซี ทู เนี่ยที่มีแอปพลิเคชันฝังเข้ามาให้เลยนะครับแล้วก็มีเพียงแค่ตัว Joy Controller ในการบังคับตัวเกมเหล่านั้น มันก็พร้อมที่จะเล่นได้อย่างทันทีนะครับซึ่งอันตัวตัวระบบการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming ของทาง อ่า NVIDIA GeForce Now ตัวนี้แหละมันก็มีให้บริการใน รอบๆประเทศไทยกันแล้วนะอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์นะครับที่เราคนไทยเองถ้าอยากจะใช้งานนะครับก็ไปลองสมัครใช้บริการที่ประเทศนี้กันลองดูดูก่อนก็ได้นะครับหรือล่าสุดอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราที่ติดกับประเทศไทยเราเราเลยนะครับอย่างประเทศมาเลเซียก็มีการเปิดให้บริการ GeForce Now อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วในช่วง ปีที่ผ่านมานะครับช่วงปีที่ที่ผ่านมาก็เรียกว่ามันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วและดีไม่ดีนะครับ ปีหน้าประเทศไทยเราเองอาจจะมีตัว GeForce Now เข้ามาให้บริการผ่านโอเปอเรเตอร์อย่าง ดี แท็ก เอ ไอ เอส True เหล่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้ามันมาแบบนั้นละโอ้โหเรียกว่า มันพร้อมยิ่งกว่าพร้อมแล้วนะ เพราะว่าถ้ามันมาแบบนั้นมันไม่ใช่เป็นตัวเวอร์ชั่นทดสอบ beta ให้ได้ให้ทำการทดลองเล่น เพราะว่ามันคือค่าบริการที่เพื่อนๆจะต้องจ่ายไปในแต่ละเดือนหรือแต่ละปีนะครับ ดังนั้นความคาดหวังของผู้ใช้บริการเนี่ยมันก็คือต้องใช้งานได้เล่นได้นะครับ เล่นได้นะครับ และเมื่อมาดู playstation Portal นะครับ จากการที่ ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะทำการลื้อดูตัวไส้ในนะครับ หรือตัวไส้ในของ Portal เนี่ยออกมานะครับ เพื่อที่จะดูว่าสเปคฮาร์ดแวร์ภายในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างเช่นของท่องช่อง YouTube ของ Jacob R นะครับ ที่เขาทำการ แกะดูไส้ในนะครับ เรียกว่าพอตอนที่เขาแกะไอตัวเปิด ไอสีดำของตัว ด้านหน้านะครับออกเนี่ยโอ้โหดึงออกปั๊บเหมือนกับตัวจอย controller DualSense นะครับพอดึงออกมาเนี่ยเหมือนกับเห็นตัวไส้ในตัวปุ่ม button ต่างๆ เห็นเลยนะ เหมือนกับว่า ความรู้สึกของผมเองนะ พอเห็นในตัวคลิปวิดีโอคลิปนี้ผมเหมือนว่าโอ้โหมันเหมือนกับตัว prototype หรือเปล่านะครับ เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียด เหมือนกับมีแค่ตัว body เนี่ยมาปิดเอาไว้ประมาณนั้นไว้ก่อนนะครับเออในความรู้สึกของผมนะอ่าในในความรู้สึกของผมนะครับ ก็อ่าพอทางช่อง Jacob R เนี่ยทำการเปิดไส้ในออกนะครับ เห็น layout การวางตำแหน่งของตัวแบตเตอรี่วงจรต่างๆเนี่ยความรู้สึกของผมเองก็มองนะ เหมือนกับว่า มันไม่สวยอะนะครับ ในการวาง layout ต่างๆ เหมือนกับว่ามันยัง ได้อีกในเรื่องของการดีไซน์การวาง layout ของแผ่นวงจร circuit ต่างๆ ไอตัวที่หลายๆคนก็อยากจะทราบก็คือตัวหน่วยประมวลผล ว่าเจ้า Portal เนี่ยมันใช้หน่วยประมวลผลตัวอะไรนะครับ ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็คาดหวังไว้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นสเปคที่มีความแรงหรือว่า speed clock ที่สูงหรอกนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีตัวพัดลมใช่ไหมครับ ดังนั้นเรื่องของตัวความร้อนเนี่ย ก็น่าจะ ตัดออกไปนะครับ ซึ่งมันก็จะไปโฟกัสที่ตัวสเปคที่ค่อนข้างที่จะต่ำหน่อยนะครับ กับตัวฮาร์ดแวร์หน่วยประมวลผล พอไปดูเนี่ย ช่อง Jacob R เขาก็ลื้อมาดูเลยนะครับว่าเห็นเลยว่ามันเป็นของ บริษัทของ Qualcomm นะครับ Qualcomm ก็จะเป็นของ Snapdragon นะครับที่ไม่ได้เป็นตัว chipset ที่มีความเร็วและแรงมากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับมีหน้าที่ในการประมาณหนึ่งนะครับในการรับตัวสัญญาณภาพและเสียงนะครับในการแสดงผลออกมานะครับกับตัวจากตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับก็ เป็นไปตามที่คาดคิดไว้นะครับว่าไม่ได้เป็นตัวหน่วยประมวลผลที่มีสเปคที่สูงนะครับที่สูงนะครับแต่พอเห็นชื่อตัว Qualcomm เข้ามาเนี่ยเออ เพื่อนๆอาจจะเฉยๆนะอ่ะก็เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมี พี เอส Vita อยู่ในมือตอนนี้นะครับอยู่ในมือตอนนี้หรือเพื่อนๆบางคนกำลังเล่นอยู่ก็ได้นะครับอ่าอย่างเช่นตัวกล่องรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นของโมเดลญี่ปุ่น นะครับ ที่สังเกตถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น ด้านบนจะเขียนว่า สามจี ทรี จี Wi-Fi นะครับและด้านหน้าก็จะมีตัวโลโก้ของ โอเปอเรเตอร์ประเทศญี่ปุ่นอย่างโดโคโมนะครับก็คือจะเป็นผู้ให้บริการสัญญาณ เครือข่ายโทรคมนาคมนะครับสัญญาณมือถือนี่แหละนะครับอ่าที่ให้บริการ สามจี ด้วยนะครับถ้าเทียบบ้านเราก็เหมือนกับอ่า ทู ดี แท็ก เอ ไอ เอส ประมาณนั้นนะครับแต่เนี้ย จะโดนสกรีนไว้เลยว่าเป็นโดโคโมนะครับโดโคโมนะครับก็อ่า ตัว พี เอส Vita รุ่นนี้ทาง Sony ในตอนนั้นนะใส่เข้ามาให้เลยนะครับกับการใส่ตัวซิมการ์ด เพื่อรองรับตัวสัญญาณ สามจี ในการเล่นอินเทอร์เน็ต ได้นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตทำการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ทำให้ตัวเครื่อง พี เอส Vita ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา นะครับแต่เพียงแค่ตัดฟังก์ชันในเรื่องของการโทรศัพท์ออกไป แค่นั้นเองไม่มีเบอร์โทรนะครับก็เรียกว่าตัวนี้เป็นสินค้าไฮเทคในยุคเวลานั้นแต่ถ้าเพื่อนๆเอามาใช้ในประเทศไทยเนี่ยก็แทบจะมองว่ามันไม่ได้มีความหมายมากนะครับกับการที่จะใช้ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทรี จี นะครับ ทรี จี นะครับก็เรียกว่า Sony เนี่ยมองถึงอนาคตในช่วงเวลานั้นแล้วนะว่าเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยกับตัวโมเดลที่รับสัญญาณ สามจี ได้เนี่ยเขาก็ต้องมองแล้วว่าประเทศญี่ปุ่นเองโครงสร้าง ของตัวสัญญาณ สามจี เนี่ยมีความพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงอาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้มีความ ครอบคลุมไม่ได้มีการครอบคลุมทั่วประเทศก็ตามแต่ก็คงมองไว้ว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ก็คงจะครอบคลุมหมดทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นนะครับกับสัญญาณ สามจี นะครับแล้วก็ตัวเครื่อง พี เอส Vita เนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะ มีจุดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งในเวลานั้นอย่างตัว ที ดี เอส นะครับของทาง Nintendo นะครับได้นะครับก็ก็อาจจะมองแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องล้มเลิกไปกับตัวรุ่น ทรี จี นะครับ ทรี จี สามจี นะครับก็ ถ้าเป็นตัวรุ่นโมเดลหลังจากนั้นอย่างเช่นตัว สองพัน นะครับตัว Slim ก็จะโดนตัดโมเดลที่มีตัว ทรี จี ออกแล้วนะครับก็จะเล่นผ่านตัวตลับนะครับตัวคาสติกของตัวแผ่นของเขาแล้วก็ตัว digital download นะครับการเล่นแบบ digital download แทนนะครับก็เรียกว่าไปไม่ถึงฝันนะครับของ Sony ในยุคนั้นนะครับกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าล้ำอนาคตมากที่สุดในเวลานั้นนะครับก็เรียกว่าห่างหายไปเลยนะครับ สามจี สี่จี หรือมันจะมาเป็น ห้าจี ในยุคนี้นะครับซึ่งในยุคนี้พอผมเห็นตัว Portal ขึ้นมาเนี่ย นะครับก็เลยทำการหาข้อมูลต่อไปว่าในช่วง ปี สอง ปีย้อนหลังไปเนี่ยทาง Sony หรือ PlayStation เนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็น Portal เนี่ยมันจะต้องอ่ามีการค้นหาหรือว่าวิจัยอะไรบ้างแหละนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยอยู่ๆอยากจะนึกทำ Portal ขึ้นมาเนี่ยก็ทำขึ้นมาเลยนะครับก็ทำขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าพอผมลองย้อนไปดูเนี่ยสักประมาณปีที่แล้วเองนะครับ ทาง Sony เองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทาง เค ดี ดี ไอ นะครับเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการวางโซลูชันระบบเครือข่ายโทรคมนาคมหรือว่าระบบเครือข่ายการสื่อสารอ่ะอ่าอยู่แล้วนะครับก็ได้ทำการร่วมมือทดสอบ นะครับระบบการส่งสัญญาณของตัว ห้าจี นะครับของตัว ห้าจี เลยนะในการเล่นเกมอ่าผ่านตัวระบบแอปพลิเคชันต่างๆบนตัวสมาร์ทโฟนของทาง Sony เขาที่มี Sony Xperia นะครับซึ่งตามจริงก็ไม่ต้องเจาะจงที่ตัว Sony Xperia ก็ได้นะครับเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใช้ระบบปฏิบัติการของ Android ก็ได้นะครับผมว่านะครับที่ฝังตัวแอปพลิเคชันอย่างตัวของตัว Remote Play เอาไว้นะครับผมผมก็คาดไว้นะครับหรืออาจจะมีตัวแอปพลิเคชันบางอย่างที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับเพราะว่าถ้ามองไปในช่วงปีที่แล้วใช่ไหมครับที่การทดสอบตัวนี้ทาง PlayStation เองเขาก็มีตัวระบบ การเล่นเกมแบบ Cloud Gaming เกิดขึ้นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว PlayStation Now ที่โดนยุบเข้าไปอยู่ในตัวแพ็กเกจ PlayStation Plus tier สูงสุดอย่างตัว Premium นะครับตัวนี้การเล่นเกมแบบ Cloud แบบโดยตรงเลยนะก็จะโดนยุบไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นการทดสอบตัวนั้นด้วยก็ได้นะครับกับ บนระบบโครงสร้างของตัวสัญญาณ อินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบชนิด ห้าจี นะครับชนิด ห้าจี นะครับซึ่งพอผมเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยหรือว่าดูตัว ตัวอินโฟกราฟิกที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย ที่จะเห็นเลยนะครับว่าตัว ห้าจี เนี่ยมันมีต่อท้ายขึ้นมาอีกนะเป็นแบบ เอส เอ นะครับพอเป็น เอส เอ เนี่ยเพื่อนๆบางคนที่ใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่บ้านหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะคุ้นนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะที่ได้ลองย้อนไปนะครับว่าอ๋อตัว ห้าจี เนี่ยมันก็มีการเชื่อมต่อเนี่ยคล้ายๆเป็นการเชื่อมต่อแล้วกันนะครับอยู่สองรูปแบบนะครับแบบ ห้าจี แบบ เอส เอ แล้วก็แบบ เอ็น เอส เอ นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะใช้รูปแบบการเชื่อมต่อแบบ เอ็น เอส เอ นะครับ เอ็น เอส เอ ก็คือ Non Standalone นะครับซึ่งถ้าจะใช้แบบ เอส เอ เนี่ยก็น่าจะต้องมีการขอซิมการ์ดหรือว่าขอเปิด ระบบการใช้ ห้าจี แบบ เอส เอ ที่มันเป็นตัวย่อมาจาก Stand Alone นะครับ Stand Alone นะครับ กับทาง Operator ผู้ให้บริการใหม่เลยนะที่ผมไปหาข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส หรือ True นะครับอย่างเช่นตัวซิมตัวซิมมือถือของเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้บนมือถือ iPhone iPhone สิบสี่ สิบห้า อยู่เนี่ยถ้าอยู่ๆเพื่อนๆบอกว่าอยากจะขอเปลี่ยน ห้าจี ให้เป็นแบบ เอส เอ เนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องขอ Request ไป แบบพิเศษนะครับเพื่อที่จะขอเปลี่ยนตัวซิมอาจจะเป็นแบบแบบนั้นเลยนะเพราะว่าตัวซิมที่เพื่อนๆใช้สัญญาณ ห้าจี อยู่เนี่ยมันจะเป็นน่าจะต้องเป็นตัวแบบ เอ็น เอส เอ นะครับก็คือมันรับได้ทั้งสัญญาณตัว สี่จี หรือ ห้าจี ประมาณนั้นนะครับซึ่งอ่ามันก็น่าจะมีความยืดหยุ่นในการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในบ้านเรา มากกว่าแบบ เอส เอ นะครับผมมองนะครับเพราะว่าตัว ห้าจี จริงๆอ่ะบ้านเราบางบางพื้นที่เนี่ยถ้าไปตามต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็คงจะไม่ยังยังไม่ครอบคลุมมากสักเท่าไหร่นะครับอ่าอาจอาจจะโดนสวิตช์มาอยู่ที่ สี่จี บ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น ห้าจี แบบ เอส เอ เนี่ยก็เหมือนกับว่ารับสัญญาณ ห้าจี โดยตรงเลยซึ่งไอตัว ห้าจี เอส เอ ตัวเนี้ยมันก็มาอยู่ในการทดสอบของทาง Sony กับ เค ดี ดี ไอ นะครับที่เขาทำการทดสอบกันแล้วในช่วงปีที่แล้วนะครับจะเห็นเลยว่าเขาโฟกัสที่ ห้าจี เอส เอ ก็คือ ห้าจี Standalone นะครับซึ่ง จุดเด่นของตัว เอส เอ เนี่ยที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็เรียกว่าถ้าใช้ตัว ห้าจี แบบ เอส เอ เนี่ยเรื่องของตัว latency ความหน่วง ความหน่วงนะครับเรื่องของความหน่วงก็คือในการที่เพื่อนๆเล่นเกมแบบ remote play กับเครื่อง PS5 เนี่ยความหน่วงเนี่ยมันจะแบบแทบจะไร้รอยต่อละเพราะว่าที่ดูในในตัวสเปคเนี่ยมันต่ำกว่าระดับ สิบ millisec นะครับซึ่งถือว่าโอ้โหมันเกินไปมากแล้วนะครับเพราะว่าอย่าง GeForce Now เนี่ยขอแค่เพียงแค่ต่ำกว่า สามสิบ millisec เนี่ยก็ลื่นกันหัวแตกแล้วนะเพื่อนๆนะครับเออก็มีการตอบสนองที่อยู่ในระดับที่ดีแล้วนะครับแต่เนี่ยถ้าเป็น ห้าจี เอส เอ นะครับเรียกว่ามันต่ำกว่า สิบ millisec ดังนั้นเสี้ยวของวินาทีในการตอบสนองในการ control บังคับเนี่ย มันแทบจะไร้รอยต่อเหมือนกับเพื่อนๆบังคับผ่านทางหน้าจอทีวี ที่เล่นบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยมองเลยว่าทาง Sony เอง กำลัง กำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับกับเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีของ ห้าจี นะครับของ ห้าจี เพราะอันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ห้าจี ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้กับประเทศไทยเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นการเชื่อมต่อที่ดูแล้วเออมันเปลี่ยน การใช้งานในชีวิตประจำวันของเราไปเลยนะครับนอกจากความเร็วและก็ความแรงในการดาวน์โหลดอัปโหลดต่างๆเนี่ยดูแล้วมันเร็วแรงขึ้นนะครับหรือจะเป็นการใช้งานตัว ตัว voice message ผ่านทางตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไลน์ หรือว่าบางคนจะใช้ Microsoft Teams นะครับ Discord นะครับอาอาจจะเห็นนะครับอาจจะให้เริ่มเห็นว่าเออค่าความหน่วงในการโทรติดต่อพูดคุยผ่านการสตรีมมิ่งไปมานะครับหรือการวิดีโอคอลเนี่ยมันดูลื่นไหลมากกว่า สามสี่ ปีที่แล้วนะครับเรียกว่าพูดไปปุ๊บเนี่ย การ delay ของตัวคำพูดหรือตัวสัญญาณภาพต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะ มีความ ใกล้เคียงกับเวลาปัจจุบันมากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเห็นเพียงแค่ในมุมนั้นนะครับแต่พอถ้าเป็น ห้าจี แบบ เอส เอ เพียวๆกันจริงๆแบบเนี้ยถ้ามันโดนฝังเข้ามานะครับกับตัวอุปกรณ์เสริมของ PlayStation ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว playstation Portal รุ่นใหม่ที่จะอัปเกรดสามารถใส่ซิม ที่เป็น ห้าจี แต่ขอวงเล็บไว้เลยนะ Sony อาจจะวงเล็บไว้เลยว่าขอให้เป็นแบบ เอส เอ Stand Alone นะครับ Stand Alone เท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบ เอ็น เอส เอ อาจจะมีในเรื่องของอ่าค่าความหน่วงเนี่ยที่มันดูแล้วสูงเกินไปหน่อยนะครับมันอาจจะให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยดูแล้วจะมีบางช่วงบางเวลาที่ไม่ราบรื่นอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยทาง Sony เองเขาก็ต้องประเมินวิเคราะห์แล้วว่าตลาด ทั่วโลกเนี่ย การวางโครงสร้างต่างๆนะครับที่ PlayStation เข้าไปบุกตลาดอยู่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีความพร้อมเรื่องของโครงสร้างสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบ ห้าจี พร้อมมากแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถเปิดให้บริการแบบ ห้าจี แบบ เอส เอ ด้วยหรือเปล่านะครับอ่าตัวเนี้ยเขาก็ต้องไปศึกษาแล้วว่าอ่าประเทศนี้ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเออมันเริ่มมีจำนวนที่มากขึ้น ดังนั้นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวต่อไปของ PlayStation นะครับมันก็อาจจะมาอยู่ในรูปของเครื่องเล่นเกมพกพา จ๋าๆเลยนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้คำว่า ห้าจี แปะเอาไว้เหมือนกับ พี เอส Vita รุ่นโมเดลเก่าของเขานะครับที่เขาออกมา กับตัวในยุค สามจี แบบนั้นก็ได้นะเพื่อนๆนะอ่าอันนี้แหละผมมองไว้เลยว่า Sony ไม่ทิ้งแน่นอนเพราะว่าดูจากผลงานวิจัยต่างๆหรือว่าการทดสอบของเขากับ ผู้ให้บริการโทรคมนาคมเนี่ยก็เรียกว่าเขาก็ยังมีการทำทำการทดสอบใช้งานกันอย่างต่อเนื่องนะอ่าซึ่งอันเนี้ยผมก็ว่าทาง Sony เองต้องรู้แหละนะครับว่ามันพร้อมแล้วหรือยังในช่วงเวลานี้นะครับอ่ากับเหล่าเกมเมอร์ที่กำลังอ่าใช้ผลิตภัณฑ์ ตัว PlayStation อยู่นี่แหละเป็นมุมมองที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆกันในคลิปเช้านี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีมุมมองอะไรที่แตกต่างนะครับหรือมีข้อมูลที่ได้รับรู้มาเชิงลึกมากกว่านี้นะครับก็เอามาแนะนำบอกกล่าว ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันได้นะครับก็อย่างเช่นตัว ห้าจี เอส เอ ตัวเนี้ยเออที่ทาง Sony เองก็เอานำมาทดสอบกับ ตัวแบรนด์ของ PlayStation กับการทดสอบใช้งานเล่นเกมแล้วด้วยเหมือนกันนะครับด้วยเหมือนกันนะครับที่เพื่อนๆอาจจะมองดูว่าเงียบๆไปหรือเปล่ากับการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming นะครับอของทาง Sony ก็บอกว่าไม่เงียบนะเพื่อนๆถ้าดูกันดีๆนะครับผมเองก็เนี่ยพอได้สัมผัส Portal ก็ได้มาเจาะข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับก็ได้เอามาฝากเพื่อนๆกันในตัวคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ